นางสีดา เอ้ย นาฮิดะ ตัวละครโลลิที่สามารถแปะไม้นอกสนามได้สำหรับทีมที่ต้องการแค่ค่าชำนาญไม่ต้องการการแปะไม้นอกสนามเนี่ย เราสามารถใช้ซูโคสแทนได้นะ แล้วก็ซูโคสเนี่ยแจกค่าชำนาญให้กับตัวละครทั้งหมดในทีมเลย ส่วนนาฮิดะเนี่ยแจกค่าชำนาญให้กับแค่คนที่ออกมาสู้อยู่ในโดมแค่นั้นนะ ตัวละครที่อยู่นอกสนามจะไม่ได้ค่าชำนาญในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ออกมาสู้อยู่ในโดมก็เลยควรเป็นคนที่เป็นคนปิดปฏิกิริยาธาตุนะ จะสังเกตว่าค่าชำนาญจะเพิ่มขึ้นมาแค่นาฮิดะ ชิโนบุอยู่ที่ แปดร้อย ถ้าเราสลับตัวออกมาแบบนี้ ค่าชำนาญก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ในขณะที่นาฮิดะค่าชำนาญตกลงไปตามนี้นะครับ ซูโคสเนี่ยถ้าจะเล่นในทีมไม้ เราสามารถใช้ อาติแฟกต์ เซตไม้มาลดต้านทานช่วยได้ หรือใส่ซิลเกนมูนก็ได้ถ้าเล่นกับตัวน็อตคลายเซตนี้ก็แจกค่าชำนาญเหมือนกัน หรือใส่กิลเด็ดดีมมาเพิ่มค่าชำนาญให้กับตัวเองเพราะว่าซูโคสเนี่ยแจกค่าชำนาญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญของซูโคสเอง ส่วนนาฮิดะ ถ้ายังเปิดไม่ถึงกลุ่มดาวที่สอง เรายังไม่ต้องหวังกับ damage ปฏิกิริยาธาตุนะ เพราะฉะนั้น อาติแฟกต์ จะแนะนำสามเซตนี้ก่อน ใส่ Tenacity เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน ถ้าเล่นกับตัว Nod-Krai ใส่ Silken Moon มาเพิ่มค่าชำนาญให้เพื่อนก็ได้ หรือใส่เซตไม้มาลดต้านทานไม้ศัตรูแบบนี้ ถ้าถึงกลุ่มดาวที่สอง หรือมีคนอื่นใส่เซตพวกนี้ไปแล้วค่อยใส่ Gilded Dream นะ เพราะว่าสามเซตนี้ในตอนที่ยังไม่เปิดกลุ่มดาวเนี่ยจะทำให้ทีมทำเวลาได้ดีกว่า Gilded Dream นะ ในส่วนนาฬิกาใส่เป็นค่าชำนาญถ้วยด้วยก็เหมือนกันใส่เป็นค่าชำนาญไปจะดีที่สุด ในส่วนของมงกุฎถ้ายังไม่ถึงกลุ่มดาวที่หก เราจะใส่เป็นค่าชำนาญจะดีที่สุด ถ้าถึงกลุ่มดาวที่หกแล้วเราค่อยไปเลือกใส่เป็นอัตราคริหรือความแรงครินะ มาต่อกันที่เรื่องสกิลธาตุและการแปะไม้ สกิลธาตุสามารถกดค้างเพื่อเล็งแบบนี้ได้นะ หรือจะกดแตะเพื่อปาดแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะ หลังจากที่แปะสัญลักษณ์ไปแล้วจะเห็นจุดเชื่อมโยงกัน ถ้าศัตรูที่ถูกแปะสัญลักษณ์โดน damage จากปฏิกิริยาธาตุ ก็จะเป็นการทำ damage ไม้ที่มีชื่อว่าไตรคาม่าเข้าไปใส่ศัตรูทุกตัวที่มีสัญลักษณ์ตามนี้ จะสังเกตว่าตัวละครด้านหลังจะโดน damage ไม้ด้วยนะ ส่วนไฟเนี่ยก็ตอนนี้น่าจะลามไป สิบสอง เมตรแล้วเรียบร้อย สกิลธาตุของนาฮิดะทำสัญลักษณ์ใส่ศัตรูได้มากสุด แปด ตัว และ damage ทั้งแบบกดแตะและแบบกดค้างคิดจากค่าพลังโจมตีนะ หรือก็คือถ้าเล่นชำนาญ damage แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ และ damage สองตัวนี้ไม่มี internal cooldown หรือก็คือถ้าเราใส่ Sacrificial แล้วกดสกิลธาตุสองครั้งก็จะแปะไม้หรือทำปฏิกิริยาธาตุทั้งสองครั้งเลยนะ และแปะเกจไม้ตามปกติคือ หนึ่ง ยู ส่วน damage ไตรคาม่าจะคิดทั้งจากค่าพลังโจมตีและค่าชำนาญ damage ตัวนี้แปะเกจไม้ หนึ่งจุดห้า ยู และมี internal cooldown คือ หนึ่ง วิ แต่จริงๆแล้วมันแทบเหมือนจะไม่มีเลยเพราะว่าระยะห่างมัน สองจุดห้า วิ ใช้โดมลดมาแล้วก็เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง วินะ หรือสรุปง่ายๆก็คือ internal cooldown ของไตรคาม่าเนี่ยมีก็เหมือนไม่มีนั่นแหละ การแปะไม้ของนาฮิดะก็เลยหนาไง อ่า ต่อมาเรื่องโดมนะครับ ถ้าใส่ไฟสองตัวก็จะเพิ่มความเสียหายของไตรคาม่าขึ้นตามตามนี้นั่นแหละ <laughs> ตามที่เห็น ถ้าในทีมมีตัวไฟฟ้าก็จะเป็นการลดระยะห่างอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ของไตรคาม่าลง สูงสุด ศูนย์จุดเจ็ดเก้า วินะตัวนี้ น้ำก็จะเพิ่มระยะเวลาของท่าไม้ตาย อันนี้จำไม่ได้ว่ายาวไปเท่าไหร่ อ่าแล้วก็พลังงานธาตุใช้น้อยนะอ่าแล้วก็ cooldown ชนกับไอช่วงเวลาต่อเนื่องพื้นฐานเลย ก็คือใช้ได้ตลอดเลย ตอนที่ผมเล่นนะ ก็แทบแบบอ่าตอนโดมยังไม่หายไปก็กดได้อีกครั้งแล้วสำหรับเรื่องโดมตัวนี้นะ อันนี้อธิบายไปแล้ว แล้วก็ไอตัวเนี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดจากค่าชำนาญของตัวละครในทีมที่มีค่าชำนาญสูงสุดนะ ถ้านาฮิดะมีแค่ แปดสิบสาม แบบเนี้ย แล้วซูโคสมี เก้าร้อย ก็จะเอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาคูณ เก้าร้อย ของซูโคสนะ ไปแจกให้คนที่ออกมาสู้อยู่ในโดมบนสนาม <laughs> ย้ำว่าต้องยืนอยู่บนสนามค่อยได้ค่าชำนาญ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครที่มีค่าชำนาญสูงที่สุด ส่วนอันนี้ ก็เป็น buff เพิ่มความแรงของไตคาม่าแล้วเพิ่มอัตราคริให้ไตคาม่าด้วย อัตราคริตัวนี้เอามารวมกับอันนี้อีกทีนะ มันไม่ได้รวมมาให้ เพราะว่ามันเป็นอัตราคริแค่ของที่อยู่ใน skill นะอ่าแล้วก็ ผลของพรสวรรค์ติดตัวตรงนี้มีผลกับกลุ่มดาวที่หกด้วยนะอ่า แต่หลักๆเขาเอามาให้กลุ่มดาวที่หกแหละ <laughs> มันเพิ่มสำหรับคนที่ไม่เปิดกลุ่มดาวมันไม่เยอะเท่าไหร่ไอ้ไฟไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ มีผลกับ damage ในกลุ่มดาวที่หกเหมือนกัน สำหรับพรสวรรค์สุดท้ายก็คือ เราสามารถใช้ skill ธาตุของนาฮิดะมาเก็บ พวกนี้ได้นะ เก็บผักผลไม้ได้ อืม ตามนี้ แล้วก็อาวุธลืมพูดไป จริงๆแล้วจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะที่สามารถช่วยเพื่อนได้อ่าอย่างเช่นตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเกมเหมือนอยากให้เราทำค่าชำนาญ หนึ่งพัน ดูจากสองตัวนี้แล้ว อันนี้ก็ต้องทำให้ครบ แปดร้อย ถึงได้เต็ม รวมกับ สองร้อย หน่วยตรงนี้ก็เป็น หนึ่งพัน พอดี อันนี้ หนึ่งพัน ค่อยแจก สองร้อยห้าสิบ เพราะงั้นปกติแล้วเขาก็เลยใส่เป็นค่าชำนาญกัน แล้วก็อาวุธของนาฮิดะเนี่ยดีมากนะ เพราะว่าเงื่อนไขการใช้เอฟเฟกต์มันไม่ยุ่งยากเหมือนอาวุธประจำตัวคนอื่น ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นค่าชำนาญตัวไหนไปก็ได้นั่นแหละ ดูลึกๆด้วยนะ บางอย่างมัน อยู่ในเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีนะ เพิ่มค่าชำนาญ ในส่วนของ Sacrificial จะดีกว่าอาวุธสามดาวนะ หรืออาวุธ craft แต่ถ้าไม่มีก็ใส่สามดาวไปก็ได้นั่นแหละ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเปิดกลุ่มดาวที่หกแล้วเราค่อยมาพิจารณาอาวุธที่เป็นอัตราคริความแรงครินะ ต่อมากลุ่มดาว กลุ่มดาวแรกเมื่อใช้ท่าไม้ตายในตอนที่นับจำนวนชนิดธาตุจะนับเพิ่มอย่างละหนึ่งตัว ถ้าไม่มีก็ไม่นับเพิ่มนะ กลุ่มดาวที่สอง ศัตรูที่ถูกแปะสัญลักษณ์จะโดนเอฟเฟกต์ตามนี้ ความเสียหายปฏิกิริยาติดไฟงอกเงย hyperbloom และเบ่งบาน สามารถติด critical กับศัตรูตัวดังกล่าวได้ โดยมีอัตราคริถูกกำหนดไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความแรงคริ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราคริที่ได้รับจากเอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับกันได้ อย่างเช่นของรอมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาซ้อนเป็นอัตราคริ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความแรงคริยังคงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ต่อมาภายใน แปด วิหลังจากที่ได้รับความเสียหายจากปฏิกิริยาปลุกเร้าบีบอัดหรือแพร่ขยายพลังป้องกันของศัตรูตัวดังกล่าวจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคืออัตราคริของความเสียหายปฏิกิริยางอกเงยจันทราเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และมีความแรงคริเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มดาวที่สามเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุขึ้น สาม ระดับ กลุ่มดาวที่สี่เมื่อจำนวนของศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากการแปะสัญลักษณ์และอยู่ในบริเวณใกล้เคียงมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว ค่าชำนาญธาตุของนาฮิดะจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วย กลุ่มดาวที่ห้าเพิ่มเลเวลของท่าไม้ตายขึ้น สาม ระดับ กลุ่มดาวที่หกหลังจากใช้ท่าไม้ตายเมื่อการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีถูกศัตรูที่ถูกแปะสัญลักษณ์จะปล่อยไตคาม่าใส่ศัตรูตัวดังกล่าวรวมไปถึงศัตรูทั้งหมดที่ถูกเชื่อมโยงด้วย ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายไม้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีรวมกับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญธาตุ ความเสียหายของไตคาม่าที่ถูกสร้างขึ้นนี้ถูกมองว่าเป็นความเสียหายของสกิลธาตุซึ่งทุก ศูนย์จุดสอง วิจะเกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้ง เอฟเฟกต์นี้คงอยู่เป็นระยะเวลานานถึง สิบ วินาที และจะหายไปเมื่อนาฮิดะใช้ไตคาม่าถึง หก ครั้งนะ อันนี้ก็คือหลังจากใช้ท่าไม้ตายแล้ว เราควรโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีให้ครบ หก ครั้งก่อนค่อยสลับตัวนาฮิดะออกนะ แล้วก็อันนี้มี internal cooldown ตามปกติคือ สองจุดห้า วิ และมี สาม เกรด sequence แล้วก็เกือบลืมบอกไปว่าการแจกค่าชำนาญของนาฮิดะเป็น snapshot นะ เรื่องก็คือคำนวณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครที่มีค่าชำนาญสูงสุด ณ ตอนที่นาฮิดะกดใช้ท่าไม้ตายแค่นั้น ต่อจากนั้นค่าชำนาญตัวละครในทีมจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ไม่มีผลกับ buff ที่แจก ผมจะยกตัวอย่างตอนนี้นาฮิดะใส่สมุดที่เพิ่มค่าชำนาญ สองร้อย หน่วยหลังจากกดใช้สกิลธาตุ แต่ว่าผมจะกดใช้ท่าไม้ตายไปก่อนปั๊บ ได้ค่าชำนาญมาแค่ ห้าสิบ หน่วย แล้วกดใช้สกิลธาตุก็ยังได้ค่าชำนาญเพิ่มมาแค่ ห้าสิบ หน่วยจากโดม อ่า ไม่ได้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย หน่วยนะ เพราะฉะนั้นก่อนให้นาฮิดะกดใช้ท่าไม้ตายเราก็ควรวน buff ค่าชำนาญอื่นก่อน ก็จะทำให้นาฮิดะแจกค่าชำนาญได้เยอะที่สุด แต่ถ้าในทีมมีตัวละครที่ค่าชำนาญ หนึ่งพัน หน่วยอยู่แล้วไม่ต้องสนใจก็ได้นะ
ขอให้ที่ท่านให้ท่านเทพทรงโปรดดลบันดาล ขอที่ท่านให้ท่านเทพทรงโปรดดลบันดาลให้คำขอนี้สะท้อนไปกองโลกไอวิช อธิษฐานต่อฟ้าและดาว จากใจจริงที่อาจไม่เปิดเผย และพวกเราก็สัญญากัน แล้วมาเต้นระบำบนฟ้าดังหรือดูใบไม้ผลิตที่มาเยือนหรือดูร้อนโปรยปลายไปบนตัวเธอหรือดูใบไม้ร่วงร้องรันฤดูหนาวที่ยังไงก็รักเลย ขอที่ท่านให้ท่านเทพทรงโปรดดลบันดาลขอให้ความเชื่อมั่นของเธอไม่สมัยขอที่ท่านให้ท่านเทพทรงโปรดดลบันดาลให้คำขอนี้สะท้อนไปกองโลก I wish